อยากให้ย้อนไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับว่าจุดเริ่มต้นในช่วงประวัติในช่วงที่คุณหมอยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันก่อให้เกิดหลอมรวมตัวตนของคุณหมอมาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงนะฮะคุณหมอเป็นคนหาดใหญ่ครับเกิดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นคนเรียนเก่งก็เลยเอนทรานซ์สอบติดแพทย์จุฬาครับพอเข้ามาเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยก็ได้รู้จักกับชมรมค่ายอาสาสมัครสโมสรนิสิตจุฬาคุณหมอไปออกค่ายครั้งแรกที่บ้านสะครกครับที่จังหวัดนครราชสีมาตอนนั้นคุณหมอเล่าให้ผมฟังว่าไปเจอกับชาวบ้านไปนอนกับชาวบ้านสามวันสองคืนลมหนาวมันปะทะมาเข้าในซอกฝาบ้านเห็นถึงความลำบาก
อืม อืม
เห็นถึงความเหลื่อมล้ำเลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนแนวคิดที่เดิมเนี่ยเป็นเด็กในเมืองเติบโตในเมืองมาเห็นความลำบากของชนบทเลยคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาครับหลังจากนั้นเคลื่อนไหวต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับเลือกเป็นนายกองค์การสโมสรนิสิตจุฬาครับพอปี สามสิบห้า แน่นอนช่วงนั้นเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬคุณหมอแล้วก็เพื่อนๆร่วมเคลื่อนไหวในเหตุการณ์นี้ แล้วหลังจากนั้นก็ได้เลือกเป็นเลขาธิการสมาพันธ์นิสิตนักศึกษาประเทศไทยหรือว่าสนนท ในช่วงที่คุณหมอเคลื่อนไหวในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเนี่ยคุณหมอบอกว่าได้อีกชุดความคิดหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือตอนที่ไปออกค่ายอาสาสมัครเนี่ยตอนนั้นเห็นความเปลี่ยนแปลงในระดับชุมชนการเคลื่อนไหวในระดับชุมชนแล้วก็มีความเชื่อว่าคำตอบเนี่ยมันต้องอยู่ในหมู่บ้านประชาชนชาวบ้านต้องสามัคคีกันแต่พอมาร่วมเคลื่อนไหวพฤษภาธมิฬเริ่มเห็นแล้วว่าปัญหาชาวบ้านเนี่ยมันจะไม่รับการแก้ไขเลยถ้ามันไม่มีการขยับเชิงโครงสร้างทางการเมือง
อืม
สองชุดความคิดนี้นะครับในช่วงที่เป็นนักศึกษาค่ายที่ร่วมค่ายอาสาสมัครกับร่วมเหตุการณ์พฤษภาธมิฬกลายเป็นสองชุดความคิดที่เปลี่ยนคุณหมอไปโดยสิ้นเชิงครับพอปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก คุณหมอเป็นแพทย์ intern หรือว่าเพิ่มพูนทัศน์ที่โรงพยาบาลสุรินทร์พอจบมาเป็นแพทย์ใช้ทุนก็ใช้ที่โรงพยาบาลสงขลาคุณหมอเลือกมาอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลาก็เพราะว่าคุณหมออยู่ใกล้บ้านเป็นคนสงขลาครับหลังจากนั้นปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยก็ว่างลงคุณหมอก็ต้องเข้ามาเป็นผอ.โรงพยาบาลสะบ้าย้อยโดยคำขอร้องจากพี่ๆในแวดวงของแพทย์ชนบทในช่วงนั้น
อ่า เคยเป็นสะบ้าย้อยมาก่อนด้วยเคยเป็นผอที่โรงพยาบาลสะบ้าย้อยมาก่อนนะคะแล้วก็พอมาอยู่ที่โรงพยาบาลจะนะก็คือยี่สิบสี่ปีแล้ว
ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลได้เห็นภาพเลยนะคะว่าเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้คุณหมอเนี่ยเป็นนักกิจกรรมมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็หล่อหลอมมาให้เป็นคุณหมอที่เป็นนักขับเคลื่อนด้วยเป็นบทบาทที่สำคัญในสังคมตอนนี้
ใช่ครับแต่ว่าจังหวะชีวิตคุณหมอหลังจากที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยจนกระทั่งจนกระทั่งมาถึงเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะจังหวัดจังหวะชีวิตของคุณหมอช่วงนี้น่าตื่นเต้นและน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเคลื่อนไหวหลายอย่างแน่นอนว่าเราลองไปคุยกับคุณหมอชัดๆกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าที่ผ่านมาคุณหมอทำอะไรทบทวนตัวเองแล้วเจออะไรแล้วอนาคตคุณหมอจะเดินต่อไปยังไงครับ
อืม
ตอนตอนนั้นถ้าเรียนจบครับจบจบหกปีเราก็ต้องเลือกว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน แล้วผมก็ตัดสินใจว่าขอกลับมาอยู่สงขลาเพราะบ้านอยู่นี่ ตอนนั้น สะบ้าย้อยว่าง ครับเพราะว่าคุณหมอที่ประจำอยู่ไปเรียนหมดโอเคไปอยู่สะบ้าย้อยพี่ๆก็บอกไปเป็นผู้ในการด้วยนะผมก็ก็ยินดีเพราะผมก็รู้สึกเอออยากอยากลองเป็นผู้ในการดู จนผมรู้สึกว่า โอเคละผมขออยู่โรงพยาบาลชุมชนไม่ไปเรียนละอยากไปเรียนตอนสมัยเรียนจบใหม่ๆนะแต่พอไปอยู่สะบ้าย้อยสี่ปีแล้วย้ายมาอยู่จะนะผมก็รู้สึกว่าตัวตนผมคือตรงนี้แหละคือชุมชนคืออยู่กับชาวบ้านแล้วผมก็มีความสุขด้วย มันไม่ใช่การเสียสละนะ ยืนยืนยันนะ ผมไม่ได้ทำเพราะผมเสียสละคือถ้าเสียสละกับอุทิศเนี่ยมันทำได้ไม่นานนะผมรู้สึก แต่ผมทำเพราะมัน มันได้มันใช่อ่ะมันเติมเต็มความรู้สึก เราได้เรียนรู้เราได้มิตรภาพกับชาวบ้านมันเป็นการเรียนในชีวิตจริง ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจว่าจะนะจะมีประเด็นปัญหา โครงการขนาดใหญ่อะไรนะครับก็มาด้วยเหตุผลของภาคสาธารณสุข พอพอมาที่จะนะเนี่ยก็มีโครงการโรงแยกแก๊สไทยมาเลเซีย เกิดขึ้นในช่วงนั้น ชาวบ้านเอา เอกสารวิชาการ อี ไอ เอ รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเล่มหนาๆซึ่งเป็นฉบับร่างมาให้อ่าน มันหนามากผมก็อ่าน ภาษาอังกฤษ ศัพท์วิชาการเยอะแยะ แต่โอเคเราเรียนมาเยอะเราก็เข้าใจ อ่านแล้วก็ไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผมเข้าใจตัวโครงการทั้งหมดแล้วก็พบว่าผลกระทบน่าจะเยอะมาก แล้วก็จะเปลี่ยนจะนะจากเมืองเกษตรกรรมเมืองพึ่งพาฐานทรัพยากรไปเป็นเมืองอุตสาหกรรม ก็ก็นำมาสู่บทบาทผมในการเข้าร่วมขบวนการของชาวบ้านเนาะ สองห้าสี่ หกสี่เจ็ดนะ ท่านผู้ตรวจราชการท่านหนึ่ง ก็ ประสาน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมาว่า ท่านซื้อตั๋วเครื่องบินให้ผมแล้วนะ ให้ผมขึ้นกรุงเทพเดี๋ยวท่านไปด้วยพาไปก็ไปถึงก็โดนซักโดนขู่นะถามผมก่อนเลยว่า ผมจะเป็นข้าราชการหรือผมจะเป็น เอ็น จี โอ ถ้าเป็น เอ็น จี โอ ให้ก็ให้เวลาออกซะ ถ้าเป็นข้าราชการก็ให้ปฏิบัติตามนโยบายห้ามค้าน ห้ามซักห้ามพูด ผมก็อธิบายว่างานที่ผมทำผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากผมก็แค่ ให้ข้อมูลทางวิชาการกับชาวบ้านเพราะผมก็ไม่อยากเห็น มลพิษไม่อยากเห็นภัยสุขภาพที่เข้ามาที่รบทำลายสุขภาพชาวบ้านเขาบอกไม่ได้ เอาอย่างนี้แล้วกัน ให้ไปเขียนบันทึกเขียนรายงานมาว่า จะหยุดคัดค้านผมก็ปรึกษาพี่ๆครับปรึกษาพี่ๆแพทย์ชนบท พี่ๆบอกเองไม่ใช่คนแรกที่โดน เขาก็โดนกันมาเยอะแล้ว มีรอบใหญ่อีกรอบหนึ่งก็ปีสองห้าหกศูนย์ครับ แม่ทัพภาคที่สี่ส่ง หนังสือจากกรมนส่งไปที่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อขอให้ย้ายผมนั้นเป็นยุค พลเอกประยุทธ์เพิ่งขึ้น เหตุผลก็คงเนื่องจาก ผมค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาหนักมากตอนนั้น ก็ชาวบ้านค้านอ่ะผมก็แค่อ่านเอกสารแล้วให้ความรู้ทางวิชาการกับเขาอาจจะไปเริ่มร่วมรณรงค์กับเขาบ้างเป็นครั้งคราว ก็ก็มีหนังสือให้ย้าย แต่ว่าด้วยกระแสสังคมที่ช่วยมากในขณะนั้น ครับก็ก็สุดท้ายกระทรวงก็ไม่ได้สั่งย้าย คือคือถ้าผู้ในการโรงพยาบาลชุมชนต้องย้ายทุกสี่ปีโรงพยาบาลชุมชนก็จะกลายเป็นโรงพยาบาล ก็จะเป็นเหมือนโรงพยาบาลจังหวัด คือคือสี่ปีเพียงพอนะครับสำหรับเรา ในการทำโรงพยาบาลให้ดี ไม่ยาก สร้างสรรค์โรงพยาบาลให้ดีมีเครื่องมือเครื่องไม้มีแพทย์เฉพาะทางมีตึกมีอาคารไม่ยาก แต่มันไม่ได้สำหรับการทำงานในชุมชน มิตรภาพความสัมพันธ์ การเอื้อกันในการสร้างสรรค์สิ่งอื่นที่มันนอกเขตโรงพยาบาลนอกกรอบสาธารณสุขมันมันทำไม่ได้เลยอาจจะมีความสัมพันธ์ก็เล็กๆน้อยๆมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลและไม่ไม่ได้เป็นการร่วมทุกข์ร่วมสุข ในอดีตเราก็ทักนะครับไม่ใช่ไม่ทักแต่ในอดีตเมื่อเราทักเนี่ย ก็จะเป็นการ สู้กันด้วยข้อมูลครับ ถ้าข้อมูลฝ่ายกระทรวงดีเราก็ถอย ข้อมูลเราดีกว่ากระทรวงก็เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข สุดยอดของการแฉ การเปิดข้อมูลคือการเปิดข้อมูลจากคนใน และสิ่งที่เป็นพลังของแพทย์ชนบทมาตลอดคือ เป็นผู้เปิดข้อมูลในฐานะเป็นคนใน เพราะคนในจะมีข้อมูลชัดเจนข้อมูลเยอะ ถ้าเราไม่เปิดสังคมก็ จะไม่ได้รับรู้ความจริง แต่ว่าใน สองสาม ปีหลังเนี่ย เราทัก ฝ่ายผู้บริหารเราก็ยืนยันไม่เปลี่ยน เป็นเป็นเรื่องของอัตตาและอารมณ์ละ งั้นเป็นการสู้กันด้วยอารมณ์สุดท้ายสู้ไปสู้มาก็เลยมีคำสั่งครับมีธงมา ว่าต้องย้ายผมให้ได้ในฐานะ เป็นซิมโบลของชมรมแพทย์ชนบท อ่ามันก็เป็นการเชือดไก่ตัวใหญ่ให้ลิงดู ซึ่งถ้า กระบวนการหลังจากถูกย้ายนิ่งเงียบไปแล้วก็ไม่มีปฏิกิริยา ที่ ที่ต่อสู้ที่ชัดเจนพอก็ก็น่าจะสร้างความเสียหาย ให้กับคนในกระทรวงมากก็คือคนก็จะหวาดกลัวอำนาจมากแล้วก็จะขอเป็นข้าราชการที่อยู่นิ่งๆคือคนก็จะกล้า ลุกขึ้นมาน้อยลง น้อยน้อยลงมาก เพราะว่าลุกขึ้นมาสงสัยจะโดนย้ายหรือเปล่าจะโดนเล่นวินัยหรือเปล่าแล้วจะไหวไหม ไม่ไม่คิดว่าแพ้อันนี้แน่นอนนะ แต่ว่าโอเคเราโดนย้ายนะ โดนย้ายจริงด้วย ผมก็อยู่ในเส้นทางการเคลื่อนไหวภาคประชาชน ทั้งอาจจะปีก พี่น้องจะนะหรือว่าปีกแพทย์ชนบทก็ตามเนี่ย มันก็มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา ยังไม่เรียกว่าแพ้ ผมก็ยังเดินในเส้นทางการเป็นผู้บริการโรงพยาบาลชุมชนต่อไป อันนี้อันนี้คือชีวิตที่ผมเลือก ผมเลือกไป ไปทำหน้าที่ที่สะบ้าย้อย แม้เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบ แต่ว่าผมเลือกที่จะไป เพราะผมเลือกที่จะเป็นข้าราชการต่อ แล้วผมจะสู้ในระบบแบบนี้ต่อ ผมเป็นข้าราชการ ยืนยัน ผมทำหน้าที่ในฐานะข้าราชการ นิยามข้าราชการผมไม่ใช่ ผู้ทำตามนโยบายและผู้ทำตามนายสั่ง ผมทำในสิ่งที่ข้าราชการควรทำ ถ้าสั่งมาสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องผมทำเต็มที่ผมสู้ตาย สั่งมาในสิ่งที่ไม่ควรทำผมไม่ทำ
คุณผู้ชมคะนั่นคือบทสัมภาษณ์ที่ต้องบอกว่าบางประเด็นเนี่ยน่าจะไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนด้วยนะคะและเป็นเพียงบางส่วนที่รายการของเราหยิบยกมาให้ชมกันถ้าคุณผู้ชมอยากจะอ่านบทสัมภาษณ์เต็มๆค่ะเราแนะนำให้ไปที่เพจ The Active สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านข้างเวลานี้นะคะ ชื่อบทความก็คือนายแพทย์สุภัทร หาสุวรรณกิจข้าราชการที่ไม่สยบยอมต่ออำนาจนั่นเองไปอ่านต่อกันได้และพรุ่งนี้เราคุยเรื่องนี้กันต่อใช่ไหมคะคุณวชิรวิทย์คะ
ใช่ครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสาระสำคัญอยู่หนึ่งประเด็นก็คือบทบาทของผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนหลังจากนี้ มันจะเป็นอย่างไรต่อไป คำถามเกี่ยวกับเรื่องธรรมาภิบาลในกระทรวงสาธารณสุข
อืม
มันจะต้องมีทางออกเรื่องนี้ยังไง ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราจะได้ไปคุยกับคุณหมอภักดีสืบนุการ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายที่จังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ
คุณหมอเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนอยู่ที่นั่นมานานกว่า สามสิบสี่ ปีละก็คือเรียกได้ว่าอยู่นานกว่าคุณหมอสุภัทรนั่นแหละ
อืม
แล้วคุณหมอก็บอกว่าการเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยมันต้องอยู่นาน มันถึงจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในระดับพื้นที่
อืม
ถึงจะ เข้าบริบทกับสังคมได้ และอีกเรื่องหนึ่งที่เราคงต้องคุยกันต่อก็คือว่าคำถามที่บอกว่าแพทย์ชนบทยุคนี้เนี่ยมันอ่อนแอ กว่ายุคต่างๆ ยุคอื่นๆที่ผ่านมาหรือไม่ อันเนี้ยเราจะหาคำตอบกันในสองเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้ต่อครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี่คือตรงประเด็นในวันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลและคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัย ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ